สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับยีฮงครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ เดี๋ยววันนี้ยีฮงจะมาแนะนำอะไหล่ตัวหนึ่งนะครับที่ลูกค้าทักมาในเพจและสอบถามเยอะที่สุดนะครับจะเป็นโช้คหัวเก๋งสำหรับรถรุ่นสามร้อยหกสิบเท่านั้นที่จะมีนะครับตัวนี้ถ้าเสียเนี่ย มันก็จะเกิดการกระแทกในหัวเก๋งนะฮะเดี๋ยวยงให้ดูครับอ่ะขอเชิญหน่อยครับช่างมนพ อ่ามา เขินไงครับวันนี้ครับผมโอเค นะฮะอ่ะนี่ครับแกะออกจากกล่องเลยครับช่าง นะครับอ่านี่ครับ นี่คือโช้คอัพหัวเก๋งนะครับ ที่ลูกค้าทักมาถามบ่อยๆนะฮะว่าของแท้ราคาเท่าไหร่นะครับของเราราคาเท่าไหร่นะครับตัวหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบบาท นะครับ แพงกว่าข้างนอกนิดเดียวข้างนอกตัวหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ของแท้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบบาทนะครับแต่มีความนิ่มกว่าเยอะเลยนะฮะนี่ตัวนี้ครับโช้คหัวเก๋ง อยู่ตรงไหนเดี๋ยวโยงพาไปดูครับเชิญครับ อ่าคุณมนพขึ้นไปชี้หน่อยครับ นะครับ อ่านี่ครับอยู่บริเวณนี้นะครับ โช้คหัวเก๋งตัวนี้จะมีหน้าที่รับแรงซับ
รับแรง
ซับแรงสะเทือนจากถนน
ใช่ครับ
อ่านะครับ ถ้าโช้คอัพหัวเก๋งตัวนี้พัง แรงสะเทือนจะเข้าที่คนขับโดยตรง
ใช่ครับ
นะครับกระแทกเข้าไปที่หลังแน่นอนจะทำให้หลังเสียนะครับอันนี้คือความปลอดภัยของคนขับขี่นะฮะถ้าโช้คตัวนี้ชำรุด แรงสะเทือนจากท้องถนนจะเด้งเข้าหัวเก๋งทันทีนะครับถ้าผู้ประกอบการท่านใดดูอยู่หรือลูกค้าท่านใดดูอยู่นะครับว่าโช้คตัวนี้เสียยีฮงแนะนำอย่าเปลี่ยนโช้คข้างนอกครับเพราะค่าความแข็งหรือค่า K เนี่ยมันไม่ได้ แนะนำให้เปลี่ยนของแท้ดีกว่า นิ่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะฮะ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะนะครับ เพราะมันอยู่จุดนี้นะฮะสั่งไปเปลี่ยนได้ครับมีน็อตอยู่สองตัว มานพชี้หน่อยครับจุดไหนบ้างตัวที่ต้องไข
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
สองตัวหลุดเลยอ่าเห็นไหมฮะ ตัวนี้โช้คอัพตัวนี้เปลี่ยนง่ายมากนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท นะครับทักมาในเพจมีส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งให้ถึงที่นะครับตัวนี้เปลี่ยนไม่ยาก หรือถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ก็ทักมาเดี๋ยวยงให้ช่างบอกวิธีการเปลี่ยนให้ หรือดีที่สุดนะครับคุณมนพ เข้าศูนย์ดีกว่า เดี๋ยวยงตรวจสอบให้นะครับแล้วก็จะมีคำถามอีกหนึ่งคำถามว่าจะต้องเปลี่ยนคู่ไหม
เปลี่ยนคู่ครับ
ต้องเปลี่ยนคู่นะครับถ้าเปลี่ยนข้างเดียวมันจะไม่เท่ากันความหนืดนะฮะเปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนคู่ไปเลยนะครับยาวๆอะไรมีประกันนะฮะ ยังไงวันนี้ยีฮงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปยีฮงนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ยีฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ